นะคะ เพิ่นมาขายกล่องข้าวเนาะนี่แหละค่ะที่เวลามองลงมาจากภูเขานะคะ เห็น นี่แหละค่ะ เห็นลมพัดธงชาติ ไทยนะคะ อยู่ที่โรงเรียนกกตูมเนาะก็เลยบอกโอ้ยรอดแล้วนะคะ ชาวบ้านก็กำลังไปไร่ไปนาไปดำนากันนะคะ
เหยียบผีเหยียบ
นี่นะคะ มาขอผักติ้วไปใส่แกงเห็ด มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ เนาะเปรี้ยวนิดนึงไม่เปรี้ยวเยอะนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เนี่ย โอ้ย ไม่ต้องใส่ผักออบแอบเนาะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้อยู่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ ให้ลูกๆเขาไปเฮ็ดเวียกค่ะ ให้ลูกๆเขาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อึ๊บ อันนี้ดูแลหลานนะคะ เอ้า สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะกันเร็ว อุ้ยห่อขนมลูกกินไม่ได้นะลูก กินไม่ได้ลูก อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องออมสินค่ะ หรือว่ากะปิน้ำปลานะคะ หรือว่าเรียกเล่นๆหนูเป็นน้ำปลาก็ได้นะคะ อ๋อ น้ำอ้อยน้ำตาลค่ะ เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วไม่เอานะคะกะปิน้ำปลาเป็นน้ำอ้อยกับน้ำตาลนะคะ น้ำอ้อยก็จะสีเข้มหน่อยนะคะ ส่วนน้ำตาลก็จะขาวนิดๆนะคะ เนาะมาพี่อะไรนะนี่ พี่น้ำอ้อยอะ พี่น้ำอ้อยสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี FC หน่อย สวัสดีค่ะไหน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 มือน่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ FC จ๋านะคะ หนูซื่อหันหน้ามานี่หันหน้ามาเร็ว หนูซื่อ น้ำตาน้ำอ้อยนะคะ หนูซื่อหนูน้ำอ้อย น้องน้ำอ้อยนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้น้องน้ำอ้อยนะ แต่ถ้าเป็นกะปินะ กะปิกับน้ำปลาก็ FC บอกว่ามัน เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวจะอายนะคะ เดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวจะอายเนาะว่าไงคะ ว่าไงลูก นี่นี่เอ้านี่ปลาของใครเอ่ย ปลาของใครเอ่ยกินปลาไหมลูก กินปลาจะได้แข็งแรงแข็งแรงนะ กินปลาตัวใหญ่ๆนะคะ
เชื่อแล้วช้อนมันน่ะไปละ
ช้อนมันไม่ถือมาไหนมันใหญ่นะ
บอก
อะไรคะ รถใครเอ่ยนี่ อุ้ยมีไข่ด้วยอ่ะใครจะกินไข่ อุ้ยรถบรรทุกไข่นี่ ไข่ใบใหญ่ๆลูกจะได้ โอ้ยกินไข่แล้วเดี๋ยวแม่เซ็ตก่อนลูกเซ็ตก่อนลูกละโอ้ย เซ็ตให้มันสะอาดก่อนนะ อ่ะกินไข่ลูกกินไข่จะได้โตไวๆ นั่นแหละโอ้โหกินไข่ กินไข่อ้าวไม่ต้องแย่งกันลูกไหนไหนของหนูล่ะ ของหนูอยู่ไหนของหนูมีไหมมีไข่ไหม หนูกินไก่ไปไหมลูกไหนไก่อยู่ไหน ไหนไก่หนูอยู่ไหนเอ่ย คนหนึ่งกินไข่คนหนึ่งก็กินไก่ไปลูกอะ ไหนไม่เห็นเลยอะเอาช้อนนี้ก็ได้ลูก อะไรลูกอะไรคะ อะไรคะอ๋อ โอ้ เล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกันนะ แบ่งไข่อ่ะป้อนไข่ป้อนไข่โอ้ ป้อนไข่ให้พี่ อ่ะป้อนไข่ให้พี่ แบ่งกันกินแบ่งกันกิน ป้อนไข่ให้พี่บ่ลูก ว่าไงคะ ว่าไงคะ ป้อนไข่ให้พี่โอ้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  กินไข่จะได้โตไวๆ จะได้แข็งแรง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอ้ยเอ้ย เจ้าถึงถึงเจ้าถึงถึงเจ้าถึงถึงถึงเจ้าถึงถึง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว โอ้โห เสื้อกระจอกหน้าจอกหลังบ่ลูกโอ้ยเนาะมันตัวใหญ่เลยจอกหน้าจอกหลังเนาะ ไหนหาอะไรคะหาอะไรคะ หืม ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า หนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างาอ่ะใส่เข้าไปลูกใส่เข้าไป มีหูมีตาหางยาวใส่เข้าไปเต็มรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องๆหลับก่อนค่อยไปล้างเห็ดนะคะ ล้างเห็ดให้น้องวิวนะคะโอ้มีเรือด้วยนะคะนี่เรือใครเนาะนี่ฮะ ล้างเห็ดให้น้องวิวนะคะพอดีน้องวิวไปเก็บเห็ดมาก็จะล้างอัดถุงไว้เนาะเขาจะล้างอัดถุงไว้นะคะ นี่ ตีกลองเป็นแล้วตีกลองแล้วตีกลองแล้วนี่ เฮ้ยประตูเสียงดังตกใจหมดเลย ตีกลองลูก นาน นาน เออตีกลองลูกตีกลองตีกลอง โอ้ยกินไข่แล้วลูก กินไข่จะได้โตไวๆจะได้แข็งแรงนะลูกนะ กินไข่กินไข่ลูกกินไข่เข้าไปอร่อยอร่อยอุ้ยไม่เอาลูกเอาไม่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 พี่เขากินไข่อยู่ อันนี้ตีกลองนี่แล้ว อุ้มเอาเลยอุ้มเอาเลยอุ้มเอาเลย อุ้มเอาเลยอ๋อให้แม่บ่ให้เบ๊ะให้คุณย่า นี่นี่ นี่ หมูอุดอุดนี่ หรือว่าจะกินนี่ป่ะ คนละตัว นี่เอ้ย โอ้ยไปเอามาทำไมลูกขากล้องอีแม่น่ะ ปาโต ล้มใส่อีแม่เลย ใครจะกินกล้วยเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน กินกล้วยนะ ไม่เอาลูก นี่นมหนูนี่ นอนติ้งติ้งติ้งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง หนึ่งสอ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 ง อ่ะนมนี่เร็วเร็ว อ่ะไม่นอน อ่ะไม่นอน ไม่ยอมนอน